มื้อนี้ก็เลาะหากินหาอยากคือเก่าจ้า ว่าสิบ่ไปไสซ้ำดอกมื้อนี้ แต่ว่าน้องสาวก็พาไปคือเก่า พาไปหาเลาะบิ๊กซี ไปหาซื้อตำบักหุ่งแซ่บๆ มากินว่าซั่น บิ๊กซีก็อยู่ใกล้ๆ กับคอนโดนี่จ้า ย่างไปประมาณ 100 เมตรก็ฮอดแล้ว โอ้ย หม่องกินหม่องอยากจะแม่นใกล้เนาะ แถวนี้ห้างหลายหลาย ไปทางใดก็มีแต่ห้าง สะดวกสบายซุอย่างซุแนวเอาโลด ก็ส่ำพ้อเดิกเนาะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวบ่อยากไปไส ลาวบ่อยากไปอยู่บ้านนอก ก็ย้อนว่าอยู่แถวนี้มันสะดวกสบาย หากินหาอยากก็ง่าย แถวนี้ก็มีแต่ฝรั่งกับเจ๊กเด้อ เพิ่นย่างสวนเสียนสวนเสียน ย่างว่าแม่นสิเกาะขากัน มีแต่เจ๊กมีแต่ฝรั่ง คนไทยนี่น้อยแฮงที่สิเห็น บ้านเนี่ยก็ซุมพวกขายของนี่ก็มีแต่แรงงานพม่า กรุงเทพฯ กรุงไทยซุมื้อนี้มันละบ่คือสมัยเฮามาเฮ็ดงานตั้งแต่น้อยๆ เนาะ แต่กี้แต่ก่อนสมัยเป็นแสเป็นสาวก็มาเฮ็ดงานอยู่แถวสุขุมวิทนี่ล่ะจ้า อยู่ซอยลาซาล แต่กี้ต่างประเทศก็บ่ได้หลายคือเดี๋ยวนี้เด้ ถ้าแม่นหลายคือเดี๋ยวนี้นะบ่ ป่านนี้ฉันได้ผัวฝรั่งไปแล้ว มา มา เห็นแนวกินแนวอยากแซ่บๆ แล้วบาดนี้ ของมักเด้อนี่ ยำแหนมจ้า ยำแหนมข้าวทอด อยู่บ้านก็กินดีดี กินเป็นกับแกล้มแซ่บๆ ชุดละ 50 บาทจ้า ทางลูกชายก็เล่นเมื่อยคักแล้ว ส่วนว่าอีแม่นี่ก็หิวข้าวหิวน้ำแล้ว ไปกลับคอนโดกันบาดเนี่ย ก่อนที่สิกลับคอนโด ไปเบิ่งแนวกินแนวอยากอีสานบ้านเฮาก่อน นี่แกงหน่อไม้จ้า มาดามก็จัดไปถุงหนึ่ง 40 บาท เฮ็ดจั่งใดก็ได้ขายเด้อ อยู่ในเมืองนี่ มีแต่หน่อไม้อ้อยต้อย บ่มีหยังใส่พอเม็ด หลังจากนั้นก็มาจัดตำปลา ตำปูปลาร้าอยู่ข้างทาง กินปลาแดกแล้วก็ตวงตวง เป็นตาแซ่บคักหลาย เอาสู ถือขึ้นไปห้องนี่ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวสิบ่ โอ้โน เหม็นปลาแดก ลาวสิบ่ว่าติ มาจ้า กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ก็ส่งคืออยู่บ้านนอกคอกนาเฮาอยู่ดอก ส่วนว่าพ่อใหญ่ฝรั่งนั่น เพิ่นก็สิเฮ็ดกับข้าวกับน้ำของประเทศเพิ่นกินเองจ้า
แซ่บอยู่ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ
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 แซ่บ